สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับผมนาทีใน mehome Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับต้องเรียกว่าแชร์ประสบการณ์จากการใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ทั้ง3รุ่นนะครับใน3ระดับราคาด้วยกันครับ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าทุกรุ่น ดูดฝุ่นได้ทุกตัวนะครับที่เป็นฝุ่นละอองหรือขนแมวดูดได้หมดนะครับทีนี้ก็อยากจะมาแชร์นะครับแล้วก็มาแนะนำ คร่าวๆนะครับในหุ่นยนต์แต่ละระดับราคาขออนุญาตใช้คำว่าระดับราคานะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ สงสัยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนดีใช่ไหมครับเดี๋ยว ในคลิปนี้นะครับดูจบแล้วน่าจะ พอมีไอเดียที่จะไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์3ระดับราคาเนี่ยตัวแพงสุดที่ผมซื้อใช้เนี่ยก็ราคาไม่ถึงหมื่นก็แค่ 9,000 นะครับ 8,900 แถวๆนี้นะครับ โดย ตัวแรกที่จะให้ดูก่อนนะครับเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ ดูมินิมินิแบบนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแล้วก็ ตัว รอบตัวเขาเนี่ยไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการชนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านพอพลิกมาดูด้านล่าง ด้านล่างก็ไม่มีนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีเซ็นเซอร์ อะไรเลยนะครับไม่มีเซ็นเซอร์การตกนะครับอย่าเอาไปวิ่งแถว ชานพักหน้าบันไดอะไรอย่างนี้หล่นนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะมีผ้ามาให้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้มาแปะไว้ก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาแปะไว้ มีตีนตุ๊กแกมาให้แบบนี้นะครับ โดยการทำงานของเขาเนี่ย อ๋อเดี๋ยวบอกก่อนครับตัวเนี้ยราคา ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับอยู่ในช่วงประมาณ400กว่าบาท500จนถึง700กว่าบาทประมาณนี้ ราคาค่อนข้างดีนะครับก็จริงๆเหมาะมากสำหรับคนที่แบบอยากจะทดลองซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ไว้ใช้สักเครื่องหนึ่งในห้องเล็กๆนะฮะหรือจะซื้อเป็นของขวัญ ก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนะ โดย ดูการเคลื่อนที่ของเขากันนะครับดูการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ราคาที่ต่ำพันเนี่ยไม่ถึงพันบาทเนี่ย พอเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย สวิตช์เนี่ยที่ตัวเนี่ย กดสวิตช์แค่ปุ่มเดียวนะครับก็เขาก็จะหมุนอย่างนี้ฮะ เห็นไหมครับล้อที่หมุนอยู่เนี่ย เมื่อเราวาง ตัวเขาสัมผัสพื้นเนี่ยน้ำหนักเขาจะกดทำให้ล้อเนี่ยมันวิ่งตรงได้ นะแต่เมื่อไหร่ที่เขาไปกระแทกกับสิ่งกีดขวางเนี่ย ด้วยความที่ล้อมันหมุนตลอดเวลาครับปุ๊บมันก็เกิดการเหมือนเกิดการยกตัวชั่วขณะนะปุ๊บทำให้ มันเลี้ยวหนีสิ่งกีดขวางออกไปได้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นการ วิ่งแบบสุ่มหรือแรนดอมคือเป็นออร์แกนิกมากๆนะไม่มีการเขียนโปรแกรมอะไรควบคุมอะไรทั้งสิ้น วิ่งแบบธรรมชาติเลยตรงติดตรงไหนก็ไปทางนั้นน่ะอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วน กล่องเก็บฝุ่นก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็ตาม กำลังดูดของเขานะครับก็ จะมีมอเตอร์ชุดดูด เนี่ยด้านในนะจะมีตัวนี้มอเตอร์นะครับสำหรับดูดฝุ่นเข้าทางช่องนี้แล้วก็ ลม อากาศดีที่ผ่านฟิลเตอร์นะครับก็จะออก ทางส่วนท้ายตัวนี้นะครับ อันนี้กล่องเนี่ยมีฟิลเตอร์แค่1ชั้นนะครับ ตัวนี้ จากที่ลองใช้นะครับก็บอกว่าต้องบอกว่ามันดูดฝุ่นขนาดเล็กๆได้นะครับแต่ว่า ไม่สามารถดูด พวกเม็ดทรายอย่าง บางคนเลี้ยงแมวใช่ไหมครับแล้วก็มีทรายแมวเนี่ยมันจะเม็ดโตนิดนึงนะทรายแมวเนี่ยมันจะไปติดกับล้อเขา ทำให้พอเวลาวิ่งไปเนี่ยแล้วสะดุดนะและที่สำคัญเนี่ยการเก็บฝุ่นของเขาเนี่ยไม่มีแปรง ที่เป็นตัวแปรงปัดนะครับที่ปัดเข้าไปในช่องดูดนะ เขาจะมีแค่แปรงด้านข้างอย่างนี้ซึ่งขนสั้นๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นมันก็ปัดไม่พ้นตัวล้ออยู่ดีนะทำให้ทรายเนี่ย มาติดกับล้อนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย ถ้าในห้องที่มีเส้นผมมากๆเนี่ย จะ ไม่แนะนำให้เอาเขาไปวิ่งนะครับเพราะว่ามันจะพันล้อ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เรามาดู ตัวที่แพงขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้ก็อยู่ในช่วงราคา 3,000 ถึง 4,000 กว่าบาทนะครับเป็น ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นยี่ห้อ Inspire นะครับเป็นบริษัทคนไทยที่เขาสั่งผลิตแล้วก็ตีแบรนด์ Inspire มานะครับแล้วก็มีการรับประกัน1ปี แถมยังมี ถ้าเครื่องเสียเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไปรับถึงที่เลยนะครับ เราลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลย หายากมากครับรุ่นนี้เนี่ย เอารุ่นนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้เนี่ย ราคา 3,000 กลางๆถึง 4,000 กว่าบาทแถวๆเนี้ยนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับบางช่วงเขาก็อาจจะมีจัดโปรโมชั่นซื้อ1แถม1อะไรของเขาที่จะจัดชุดไว้นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็การเคลื่อนที่ก็จะเป็นแบบแรนดอมเหมือนกัน เป็นแบบ random แล้วก็มีโหมด ก้นหอย หรือ spot นะครับที่ทำงานเฉพาะจุด แต่ความน่าสนใจของตัวนี้ก็คือมัน random ก็จริงนะครับ แต่ว่ามัน random แบบเป็น pattern นะครับมันจะ เคลื่อนที่ไปในระยะทางประมาณ 2.4 เมตรนะฮะปุ๊บแล้วก็วกกลับเป็นตัว U อย่างนี้ครับอีก 2.4 เมตร แล้วก็วก กลับไปอย่างนี้ ซึ่งทำให้เนี่ยมันไล่เก็บฝุ่นได้ตลอดแนวเลย เมื่อ มันเคลื่อนที่ไปอย่างนี้สักระยะหนึ่งครับมันก็จะทำมันจะเข้าสู่โหมด random พอ random ไปพอเจอช่วงมุมอับเนี่ย มันจะทำการเข้าสู่โหมดเลาะขอบ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าสู่โหมดเลาะขอบเมื่อไหร่จะ random เมื่อไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเขียนโปรแกรม ตัวนี้ไว้ครับเลยไม่รู้อัลกอริทึมเขาว่าเขาเขียนไว้ยังไงนะครับ ดู รูปแบบการเก็บฝุ่นของเขาบ้างนะครับ ตัวนี้อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงรูปแบบการเก็บฝุ่นเนี่ย เรามาดูตัวนี้ก่อน รุ่นนี้พอขยับราคามา 3,000 ขึ้นเนี่ย ตัวนี้เริ่มมีความฉลาดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ควบคุมถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีโหมดมีอะไรต่างๆ ให้ปรับได้นะครับ แต่ว่า แล้วก็มี ตัวเซ็นเซอร์การตก ที่เรียกว่าเซ็นเซอร์การตกเลยครับ จริงๆมันคือเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะ ที่คอยเช็คพื้นไว้นะครับ ไม่เจอพื้นก็แสดงว่าจะตกนะครับมันก็ถอยออกใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็เซนเซอร์อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเป็น bumper sensor นะครับ ก็เป็นลักษณะอินฟราเรดเหมือนกันเป็นการตัดแสงอินฟราเรดที่ อยู่ด้านในนะครับ เวลาชนปุ๊บมันก็ตัดมี 1 ตัวครับ ประมาณนี้แล้วรูปแบบของการทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีแบบแปรงปัด 2 ตัว แบบนี้นะครับปัดเข้า แล้วก็ รุ่นนี้แต่ก็น่าเสียดายตรงนี้แหละครับ ที่ว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่มีแปรงที่ช่วย ปัดพวกฝุ่นชิ้นใหญ่ๆนะครับ เช่นทรายแมวอย่างที่เกริ่นไปกับตัวรุ่นเล็กเมื่อกี้นะครับ ตัวแปรงปัดเนี่ย ก็ยังไม่มีทำให้ เมื่อเราลองทดสอบให้เขาวิ่ง ไปเจอทรายแมวกองทรายแมวซึ่งไม่เยอะมากนะครับเขาก็ได้ทำได้เต็มที่ก็คือวิ่งผ่านไปหน้าตาเฉยเลย ซึ่งเขาไม่สามารถจะเก็บเข้าไปในช่องดูดได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มวลน้ำหนักมันเยอะเกินไปนะครับ อาศัยแรงดูดอย่างเดียวมันเข้าไปในช่องเก็บฝุ่นไม่ได้นะ รูปแบบของการ ดูดเก็บฝุ่นของตัว Inspire นะครับ ซึ่งช่วงราคาอยู่ 3,000 ถึง 4,000 กว่าบาทเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับ นี้มาดูตัวที่ราคา นี้ อันนี้ต้องจัดอยู่ในกลุ่มช่วงราคาประมาณ 7,000 ถึง 9,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทคอนโทรลนะครับ ปรับฟังก์ชันได้มีทั้งฟังก์ชัน เดินแบบสุ่มใช่ไหมครับ random นะครับแล้วก็เลาะขอบ แล้วก็ spot ก็คือก้นหอยสำหรับทำงานเฉพาะจุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับความแรงของการดูดของเขาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วน ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของรีโมทที่โดยทั่วไปนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทุกรุ่นนะที่มีรีโมทคอนโทรลก็จะต้องทำได้ก็คือการบังคับแบบ manual คือเราสามารถจะบังคับแบบ manual ก็คือเล่นเหมือนรถบังคับเลยครับ แต่มันไม่ใช่คลื่นวิทยุนะครับมันเป็นอินฟราเรด รูปแบบการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ที่ราคา 7,000 up นะครับ มันก็จะมีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่า ระบบเซ็นเซอร์เนี่ย มันมีทั้ง เซ็นเซอร์การตก นะครับ ซึ่งตัว 3,000 กว่าบาทก็มีถูกไหมครับ ก็มีเซ็นเซอร์การตก 3 ตัว นะครับ แล้วก็ มี เซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับที่อยู่ด้านหน้า สำหรับคอยเช็คระยะทางว่าตอนนี้อยู่ห่างจากวัตถุเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ bumper อีก 2 ตำแหน่งนะครับ ก็คือเขาสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เขาชนฝั่งซ้ายหรือชนฝั่งขวา จะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าชนฝั่งซ้ายก็ให้เคลื่อนที่ถอยและหลบไปทางขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไอตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่เอาไว้วัดระยะทางได้เนี่ย มันมีประโยชน์มากนะครับ มันมีประโยชน์ก็คือ อย่างสมมติเวลามันเคลื่อนที่ไป เจอเฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับ แล้วก็ มันจะไม่เข้าไปชน โดยตรงนะครับ เว้นแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์นั้นเนี่ยจะเป็นสีทึบนะเพราะว่าอินฟราเรดเนี่ยมันจะดูดกลืน มันจะถูกดูดกลืนนะครับกับ พวกวัตถุที่มีสีโทนสีดำนะครับ หรือออกไปทางมืดๆนะครับ ทำให้มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ หรือค่ามันจะเพี้ยนไปได้นะครับ มันก็ต้องมีตัว bump เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ พอมันเข้าไปสู่โหมดเลาะขอบนะครับเขาจะเลาะขอบแบบ ไปกับเฟอร์นิเจอร์เราอย่าง smooth มากนะก็อันนี้คือความฉลาดของหุ่นยนต์ระดับราคาที่ 7,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ รุ่นนี้เป็น Mr. Robot นะครับรุ่นไฮบริดที่ตัวนี้ผมซื้อมา 8,900 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ มันโหมด random ของเขาคือ random จริงๆครับสุ่มไปสุ่มมาวิ่งไปวิ่งมารอให้มันทั่วห้องเอง นะครับจะไม่เหมือนกับตัว Inspire ที่มี เดินแบบ pattern มี pattern ร่วมใช้งานร่วมกับการเดินแบบสุ่ม นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับพอราคามัน 7,000 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทุก ต้องเรียกว่าทุกยี่ห้อนะทุกแบรนด์จะมีตัวแท่นชาร์จแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถจะเก็บที่จะวิ่งกลับไปชาร์จตัวเองได้เมื่อแบตเตอรี่อ่อน นะครับแล้วก็ยังสามารถจะเสียบ ค้างไว้แล้วก็ ตั้งเวลาให้มันออกมาทำความสะอาดเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราได้ทดสอบเอาทรายแมววางเหมือนกันนะครับก็จะเห็นได้นะครับจากใน คลิปวิดีโอว่า มัน เคลื่อนที่มาเก็บฟลุปทีเดียวเกือบจะหมดเลยแล้วย้อนจนมันแล้วมันย้อนวิ่งย้อนกลับมาอีกทีเก็บก็เกลี้ยงทราย หายหมดจากโต๊ะเลยครับมันเก็บเข้ามาอยู่ในตัวมันเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีแปรง ในการปัดเนี่ยครับ roller ตัวเนี้ย ปัดฝุ่นชิ้นปัดฝุ่นปัดขยะหรือพวกเศษทราย ที่ติดมาจากเท้าแมวเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเข้าไป ในตัว กล่องขยะได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็ คือรูปแบบการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์แต่ละระดับราคานะครับซึ่งเป็นจากประสบการณ์การใช้งานของผมเองนะครับ ก็ เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าตัวนี้ ตัวน้องเล็กเนี่ยเหมาะ สำหรับ ห้องที่มีพื้นที่สัก 16-20 ตารางเมตร 20 ตารางเมตรยังพอได้นะผมว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ใช้ดูดอยู่ที่คอนโดนะครับ ก็พื้นที่ก็ประมาณ 20 ตารางเมตรแหละนะครับมีเฟอร์นิเจอร์ด้วย ก็โดยประมาณจะประมาณนี้นะครับก็ดูดฝุ่น ละเอียดดูดพวกขนแมวขนสัตว์อะไรพวกนี้ดูดได้นะครับแต่ว่าอย่าไปดูดอะไรชิ้นใหญ่ๆก็แค่นั้นเองครับมันดูดไม่ขึ้น นะ แล้วมาดูตัวที่ตัว Inspire นี่นะครับ ที่ตัว Inspire เนี่ย ผมคิดว่าถ้า ใช้งานในห้อง ขนาดสัก4x6 24 ตารางเมตรอย่างเงี้ย มัน จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับห้องขนาด 24 ตารางเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ วางอยู่ ประมาณนึงนะครับด้วย การโปรแกรมที่เป็น pattern ของเขาเนี่ยให้เคลื่อนที่ไป 2 เมตรกว่าๆแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยครับแบบในรูปตัวอย่างนี้นะฮะ ก็ มันทำให้การทำความสะอาดเนี่ย มันทั่วถึงได้ค่อนข้างเร็ว นะผสมกับโหมด random ที่จะพาตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปทำความสะอาดที่อื่น ติดอยู่อย่างเดียวครับตัวเนี้ยติดอยู่2อย่างที่เกือบจะ perfect นะ แต่ก็ตามราคานะครับ ไม่มีอินฟราเรดข้างหน้าเวลาเดินไปถึงโหมดล็อกขอบเนี่ยเขาต้องอาศัยการชนกระดึบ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 แบบนี้นะครับถ้าเกิดมี วัตถุอะไรอย่างเช่นถังขยะเล็กๆวางอยู่ในห้องเนี่ยมันก็อาจจะชนถังขยะจนเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปข้างหน้า ทีละนิดทีละนิดได้นะครับ แล้วก็มีแปรง ปัดนะครับทำให้การดูดฝุ่นก็ เหมือนกับรุ่นเล็ก ก็ดูดฝุ่นชิ้นใหญ่ๆไม่ได้นะครับ แต่กำลังในการดูดนะครับแล้วกล่องเก็บฝุ่นเนี่ย ขนาดใหญ่กว่านะครับ ส่วนตัวใหญ่เนี่ย ก็เหมาะสำหรับทำความสะอาด ในบ้านแบบ ทั้งฟลอร์เลยครับทั้งฟลอร์เนี่ยทำได้แต่ก็รอใช้เวลานานนิดนึงแต่ที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือว่าแรงดูดเขาดีนะครับแล้วก็ เสียงไม่ดังมากเวลา เปิดเนี่ยแล้วเราก็ดูทีวีไปด้วยเลยยังดูรู้เรื่อง แล้วกล่องก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เราเคาะแค่นี้เราก็เปิดตูดทิ้งได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการแชร์ประสบการณ์ นะครับที่ผม ใช้มาและทั้ง3รุ่นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคาต่ำหมื่นสักเครื่องหนึ่งนะครับจะได้ซื้อให้มันเหมาะกับตัวเอง นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ